สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับการทำวงล้อมหัศจรรย์นะครับ เป็นวงล้อที่เป็นเรื่องของการสะกดตัวอักษรนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการคูณเลขสูตรเลขนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการสะกดคำภาษาอังกฤษนะครับ จะลองเล่นให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะครับ เราคลิกหนึ่งครั้งก็จะหมุนขึ้นไปนะครับ อ อา บ อาบนะครับ ก็เหมือนกับที่เราทำในกระดาษนะครับ แต่อันนี้ก็คืออยู่บน PowerPoint นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการเรื่องของการตัดกระดาษนะครับ ตัวอักษรเราก็พิมพ์เปลี่ยนได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำเป็นการหมุนของวงล้อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสูตรคูณนะฮะ สอง สอง เป็นเท่าไหร่นะครับ สอง สอง สี่ อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ หมุนกันไป เจ็ด สอง เท่าไหร่ เป็นการสุ่มตัวเลขให้นักเรียนเราท่องสูตรคูณขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะเป็นการสะกดคำภาษาอังกฤษนะครับ C A T cat นะครับ R A T rat M A T นะครับ ได้เสือ แล้วก็ H A T hat หมวกนะครับ E F A T fat อย่างนี้นะครับ งั้นเด็กเราก็จะสามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็ดูแค่ว่าเปลี่ยนตัวหน้าที่เขาได้ศัพท์เพิ่มขึ้นตั้ง หกเจ็ด ตัวนะครับ นะครับ ทีนี้เรามามาทำพร้อมๆกันดูนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ เริ่มต้นนะครับ ในเรื่องของการเครื่องมือ แทรกนะครับ ผมก็มาแทรกรูปร่างนะครับ เราจะใช้รูปร่างวงกลมสองรูปนะครับ วงกลมนะครับ เทคนิคในการทำให้วงกลมเรามีความกลมนะครับ ให้กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วค่อยลากวงกลมออกมานะครับ วงกลมรูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่สองก็คือกด Ctrl ค้างไว้ครับผมนะครับ เห็นหัวเมาส์เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ กดคลิกเมาส์ซ้ายลากออกมาเลยครับ นะครับกด Copy อย่างรวดเร็วนะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากออกมานะครับ ในวงกลมชิ้นที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการทำช่องนะครับ ผมก็ทำการแทรกนะครับ เอาเป็นรูปของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าสี่เหลี่ยมคางหมูนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนสีให้ชัดเจนก่อนนะครับ จะมีขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับนะครับ วิธีการก็คืออาจจะต้องมีการแทรกนะครับ รูปร่างนะครับ ถ้าเราวางแผนไว้ว่าจะเป็นคำศัพท์หกคำก็เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ เรากดชิปค้างไว้ลากหกเหลี่ยมออกมาดูนะฮะ เราก็ทำการ alignment นะครับ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ทีนี้เราก็จะพอจะเดาได้แล้วครับว่าขนาดเอ่ยฮะมุมองศาของตัวรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะควรจะใหญ่แค่ไหนอยู่ตรงไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะครับ นี้เราก็จะได้นะครับขึ้นมาในส่วนของตัวแผ่นนะครับที่มีลักษณะนี้นะครับ ตัวเหลี่ยมนี้เราก็นำมาใช้กับทางฝั่งขวาด้วยก็ได้นะครับ ก็คือจะเห็นว่าตัวอักษรที่จะใส่ในแต่ละอันเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำอันซ้ายก่อนนะครับ ก็คือเราทำการเราเปลี่ยนสีของตัววงกลมให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม สมมุติอยากได้ในส่วนของสีพื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวแบบ Brain Based Learning บี บี แอล นะฮะ เราก็ใส่เป็นสีสดใสให้นะครับ เป็นสีเหลืองนะฮะ แล้วเราก็ใส่โจทย์นะครับ ใส่โจทย์ ทีนี้ในส่วนของตัวโจทย์นะครับ ผมขอหมุนตรงนี้เป็นแนวเดียวกันก่อนนะครับเห็นไหมฮะ เนื่องจากมันมีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอยู่เนี่ย เราก็จะหมุนง่ายหน่อยนะฮะ ว่าปรับให้มันเป็นแนวตั้งเนี่ยครับ ก็เทียบกับสันของตัวขอบสไลด์นะฮะ แล้วเราก็ใส่กล่องข้อความครับผมนะครับ สมมุติเช่นเอาเรื่องของภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กล่องข้อความนะครับด้านด้านซ้ายนะฮะ สมมติจะทำตัวแรกตัวเดียวก่อนนะครับ จะลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ จะใหญ่แค่ไหนถึงจะเหมาะสมนะฮะ ประมาณอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ ขอหมุนแนวนี้เหมือนกันนะฮะ คือตัวหกเหลี่ยมนี่เป็นแค่เป็นไกด์ไลน์ของเราเฉยๆนะครับ ว่าเราจะเอา ตัวอักษรมาวางนะครับ แถวนี้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้ Copy ออกมานะฮะ หมุนใช่ไหมฮะ ดูว่าขนานกับในส่วนของ ตัวต้องเป็นแนวนี้ฮะ ขอโทษทีครับ ฮะ เป็น H อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือมีเป็นแนวทางนะครับของตัวหกเหลี่ยมไว้นะฮะไปให้เรา สามารถที่จะ ลบเปลี่ยนแล้วก็ตัวอักษรได้นะครับ ครับนี้ ตรงหกเหลี่ยมนี้เสร็จแล้วก็ก็ไม่ใช้แล้วก็เอาออกไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นะครับ ทีนี้ มาดูเทคนิคการทำขั้นต่อไปนะครับ อันนี้เราได้แผ่นวงกลมที่หนึ่งและที่สองเรียบร้อยนะครับ อันที่สองเรา ลากคลุมแล้วก็ จัดให้เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ คลิกขวา กลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะ ทางซ้ายนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือ ผมลากคลุมนะครับ เอาทั้งหมดเลยนะฮะ เอาทั้ง ตัวสี่เหลี่ยมคางหมูด้วยนะฮะ วงกลมและตัวหนังสือนะฮะ แล้วก็ เอ่อ copy เลยนะฮะ copy นะครับ ทีนี้ขั้นตอนนี้เป็นเทคนิคนะครับ ผมขออนุญาตเปิดสไลด์ใหม่ให้ดูนะฮะ ผมคลิกขวาแล้วก็วางเป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพ นี้ได้เป็นรูปภาพแล้วนะครับ เราต้องคลิกที่ตัวรูปภาพนะครับ เราไปที่แถบเครื่องมือนะฮะ สีนะครับ แล้วก็กำหนดสีโปร่งใสนะครับ ผมก็มาคลิกที่ตัวสีเทานี้นะครับ สีเทาก็จะหายไปนะครับ เมื่อสักครู่ผมอาจจะไม่ได้ลบเส้นขอบนะฮะขอโทษนะผมลองอีกทีนะฮะ คลิกขวา Copy นะครับ นี่เราออกก่อนนะฮะ คลิกขวาวางเป็นรูปภาพครับ สำหรับ สองพันสาม สองพันเจ็ด สองพันสิบ นะครับ เราสามารถที่จะ ใช้เครื่องมือสีนะครับกำหนดสีโปร่งใส นะครับ แล้วก็ ลบออกไปได้อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ตรงขอบนอกถ้าเกิดมีเส้นอยู่ก็ไม่เป็นกลัวนะฮะ ใช้เครื่องมือครอบตัดนะครับ เราก็ครอบตัดเข้ามาให้สุดขอบของวงกลมเลยฮะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้เป็น ฐานวงกลมที่หมุนนะฮะ ผมก็ เอาวงกลมฝั่งนี้สมมติ Copy มาทำด้านหน้าใหม่นะครับ เอามาเทียบดูก่อนนะฮะ ทีนี้เพื่อความ หมุนให้สวยงามเราอาจจะ ย่อวงกลมอันในให้ เล็กกว่า ข้างนอกนะครับ แล้วก็ดูจุดเส้นประนะครับที่เป็นเครื่องหมายนี้นะฮะ วิธีการตอนนี้เป็นเทคนิคแล้วครับผมก็คือไปที่แถบเครื่องมือภาพเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าแอนิเมชันนะครับ แล้วก็ผมเปิดหน้าหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวขึ้นมาไว้นะครับ เพื่อความชัดเจนนะฮะ ผมเลือกที่วงกลมที่มีตัวอักษรนะครับ ไปที่ ส่วนของภาพเคลื่อนไหวที่เป็นการเน้นสีเหลืองนะฮะ เราเลือกเป็นการปั่นครับ สปิน นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่เพิ่มแอนิเมชันนะครับ เพิ่มการปั่นเหมือนกันครับผม นะครับทำไปสัก หกครั้งนะครับ ก็คือเพิ่มนะครับ ปั่น เพิ่มนะครับ ปั่น อันนี้ก็คือ เพื่อให้มันเลื่อนไปทีละตัวอักษรนะครับผม ห้าแล้วฮะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หกครั้งนะครับ เรียบร้อย นะฮะ ผมลองส่งตัวนี้ไปไว้ข้างหลังนะครับ ถ้าเกิดมันเล็กเกินไปเราก็สามารถที่จะมา คลิกขยายได้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวลองมาดู ทีนี้เราก็เลือกทั้งหมดของ หก บรรทัดนี้นะฮะ Ctrl A ก็ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ เลือก Effect Option นะครับ ตรงนี้ครับให้หมุนนะฮะ ทีนี้เนื่องจากว่าเรามีทั้งหมด หก หก ตัวอักษรนะฮะ แต่ตัวอักษรให้หมุนสัก หกสิบ องศานะครับ ก็คือ หก หก สามสิบหก จะหมุนครบรอบวงกลมพอดีนะฮะ แล้วก็เลือกเป็น หกสิบ องศานะครับ กดโอเคนะครับ แค่นี้เองครับผม ผมลองฉายเต็มหน้าจอให้ดูนะครับ คลิกหนึ่งครั้งก็จะหมุนครับ เห็นไหมฮะ ตัว R เดี๋ยวเราไปหมุนได้ครับ ถ้าเกิดตีลังกานะฮะ นะครับ ก็จะเป็นวิธีการนะครับ ในเรื่องของ การทำนะฮะ นี่ผมก็ทำหมุนตัว R กลับข้างได้ครับ ปึ๊บ อย่างนี้ฮะ ตรงไหนที่ หมุนผิดไว้แล้วก็สามารถปรับได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ผมก็ประกบเข้ามาใหม่นะครับ C F นะฮะ M R นะครับ E H แล้วก็ C ครับผมนะครับ ก็คงเป็นการทำ แผ่นวงล้อมหัศจรรย์นะครับ เราจะประยุกต์เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นเลข เป็นการผันมาตราตัวสะกดของเราก็ได้นะครับ